วิ่งหนีไปไหน
เหี้ยเสียดายมึงฟาร์มกูใช่
คุยไม่ได้สัตว์พุ่งแม่งหายหมดเลยเวร
ไอ้ที่มันเตะมันออกไปไม่ได้วะ
วิดวอลอีกแล้ว กลับบ้าน
That ability is not ready.
ดึงเรียบร้อยเรียบหกแล้วด้วยเรียบร้อยไม่รอด เรียกกลาง3ตัวเลยวะ
ยืนโง่เป็นธรรมดา
Boom goes the dynamite.
ว่ามาบนนอ
กลางมัน3มันจะป้อม แน่ โอ้แรงจังเลย
Invisibility.
ไม่อย่างแรง
เอ้นี่ แม่ง
กูก็แรงเหมือนกันไอ้สัตว์
ศัตรูหายไป
อืม กูจะกระโดดลงมาปะล่ะ
Apex มา
เฮ้ยลูนบน
Apex เห็นเพื่อนมั้ยล่ะ
เห็นดิ
เดี๋ยวโวดึงเดี๋ยวโวดึงถอยถอยถอย
เอาเลยเอาเลย ไม่เอาวะ
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่ โหดปะล่ะเด้งสองดอกแก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
เฮ้ย ยืนใส่มันอยู่เฮียโอ้โหตายเลยกู
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ยิงแรงจังวะ
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
โอ้โหวาร์ปเวลหนึ่ง ว่ามันไม่เริ่มไม่เด้งไงอัพเวลหนึ่งไอ้สัส ตาย
โอ้
ไปรอ
แม่งอันตีหมดพอดีไอ้เหี้ยไอ้สัส โอ้กูแม่งเป็นปลาไหลเฉย มีหมดลีลา
เอ้ายืน เนี่ยกูช่วยทำไม
ก็ดูมันยืนดิ ไม่มีการยืนไม่มีการเดินไม่มีการอะไรเลย
ยืนยิงมึนๆไอ้เหี้ย ของแท้อีหลี
บอกว่าให้กูได้ยิง
ล่าง
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตก
ไอ้หลังเข้านะเด้อ
ไปดิไปดิไปดิ
มาดิมาดิ
รูดอะไรวะ
มาดิมาดิ
ต่อได้หมดอ่ะต่อได้หมดอ่ะ
ลุงหายตัวไอ้เหี้ย
เฮียเอ้ยเยอะว่ะ
กำลังไปกำลังไป
ต่อได้หมดอ่ะ โอ้ยเฮียไม่โดน
เอาชาโดก็ได้
ชาโดมาระวัง
พูดหน่อยดิเอ้ย เออ มากลับดีกว่า นาหมดแล้ว
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
อะไรมึงไอ้สัส ดีเจนอยู่ล่าง
เอาบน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 
ไปดิเดโวอะ
โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
รีบดันกลางนะ บนระวังนะ
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล
ไปไหนหมดวัด้ดังคงดังกิน
ว
เหี้ยตัวกะหรี่สัตว์มาหาแม่ง เหี้ย ตัว ฆ่าแม่งเราหาเกมก่อน
เอ้ย
เอาชาโดว์
เอา ไอ้กลางโดน
เดี๋ยวหาชาโดว์ก่อน มาไม่โดนมัน
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
วิ่งไม่ทัน
บีไม่ออกบีไม่ออก
ได้อยู่มั้ง
กูโดนแล้ว สวย
โอ้โหสวยเฮีย
Illusion.
เดี๋ยวหาซ้ายเนี่ย
มานะ
เราเอาไปสตาร์ทเลย
เอาดิ ได้อยู่ เอากลาง
เฮ้ยอย่าบอกว่ามันจะออกค้อนช็อต เอาออกมือเอาแล้วของ กูตกใจ
ไอ้ตัวนี้มันก็โหดเหมือนกันนี่หว่า แต่กูยังงงๆ skill มันอยู่ ต่อยป้อมได้ไหม มันมี damage กับป้อมไหมบ้าง skill มัน
มี
เงตัวล่าง
รอดูไปไหนอ่ะ
เนี่ย กลับมาแล้ว
หมูสามตัว
เข้ามา
ไม่เป็นไรที่กูต้องตายแต่ว่า มอง
ไม่ได้อยู่นะฉีกูเฮ้ยมันหนาไม่โอเคพอแล้ว กูชอบหลง skill มันหลง skill สองที่ว่ากดปุ๊บแล้วแบบต่อยนี่เลย มันต้องวิ่งไปต่อยกับมันวิ่งเร็ว
ชาร์จมันชาร์จตีคีปก็ได้
ไม่ skill สองมันวิ่งเร็ว แล้วก็วิ่งไปตี แรง
เออตีคีปก็ได้
เกมแรก
เอาดิเอาดิเชี่ย
ไม่มี mana แล้ว
โอ้ยเยอะ
ถอยไม่มี mana แล้ว
กูไปฮิวให้
หยอดไม่โดน โอเค
ตายโอ้โหตายอยู่ว่ะ
เอา
ลำไปกูลำไป กูลำไปเพื่อน
เด็กๆไปน้อง
มาหลอกเอาดิเอาดิเอาดิสอนได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหว ออกไปเลย
ปีกูไม่มีด้วย ถ้ามันเข้ามาเอาเลยถ้ามันเข้ามาเอาเลยนะ
ป้อมก็เกือบแตกแล้วเนี่ย
อันตี5 วิ พอดีแหละ
ตัดมึงกินไอ้เหี้ยไม่ได้ตี
มึงเปิดเลยนะ ไม่มาแล้ว
มาไอ้มันจะไม่มา มา เคียนได้รูนมาวะ
รอกูก่อน โดนมา พีเคมาโดนสตันพอดีฮิว
มันจะวิ่งหนีไปไหน
ไอ้เหี้ยเสียดายมึงฟาร์มกูใช่
เด้งสองดอก
จะไปทำไม
โอ้แรงจัด เดโวโดนกูไหมเนี่ย
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
แทแดมแทแดมโหดจังครับโหดเหรอนี่ <laughs> อันนี้เล่นครั้งแรกกันเนี่ย มันแรงมันน้อยด้วยมั้ง ไม่แค่พันเท่าไหร่วะ1,500
อย่าว่ากูตายอีกนะ กูเลยอยากพอ <laughs>
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
ชิวๆเล่นแหละ ได้ล่างแล้วเอาบนใช่ไหมเอาบนไหมเพื่อน
หนหวย หนหวยเราไปซื้อวอร์ด
กูลืมเอาเห็ดมา
ได้ล่างแล้ว
ไม่ได้
ว่ะเดี๋ยวเออไปไปไป
มาเดี๋ยวมีบอร์ดอยู่
ไปเลยไปเลยไปเลยเดินเลย
เพื่อนโดนอะไรเหี้ย
บาท
สอนได้ปะ
ขา
เออวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ขาตันแล้ว ขาตันเล็บไปแล้ว
เฮ้ยตายตายมึงตายออกมาออกมาออกมา
โอ้ไม่ตายแม่งเอ้ย
ปีนสูงหน่อย
ตีไม่ตายได้ไงวะ
ตา สวย
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
เลยทัน
เด็กๆไปน้อง
ไอ้ฟินโดนว่ะ
ซูเปอร์สยาโกคูตายอะ
เฮ้ยใครโดนไม่มี
ดีใครโดน
ไม่มีเห็ดเดินลำบากว่ะ
เพิ่มเลือดด้วย
เพิ่มเลือดมันยืนฮิวไงมันฮิวเร็วอยู่นะ
เร็วดิมึงออกกระทาฟ้ากูดิเดินฮิวแม่ง
อะไรมันเดินได้ด้วยเหรอ
เดินได้ถ้าออกกระทาฟ้าเนี่ยมันบอกสามารถเคลื่อนที่ได้ 75% ของความเร็วเคลื่อนที่
โอ้ยไม่เร็วนักตัว
เร็วนิดหน่อย มาบนเพื่อน
เร็วไม่เร็วเอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้ยดับเบิลวะ
ไปล่างมันแล้ว
เคดันไปเลยเดี๋ยวเราดันบนไป อ๋อพุ่งข้ามสิ่งกีดขวางไม่ได้
โดนแล้วคนโดนแล้ว
ระวังระวังระวังพาน้อยพาน้อยทันเดอร์
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
Double tap
ปากหมาแต่มือมันยอม
อะไรนะ
อะไรมึงตอบใครเพื่อนตอบกู
ไม่ ตอบเขาตอบเขา
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
สวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว คลองปะ อ๋ออย่างเดียว
Shatter the path. That ability is not ready. May nothing.
รอเพื่อนเกิดกันดีกว่า
จะเข้ากูนะ
เดโวดิ
เอาดีมา
แต่คุณดึงให้มันไม่โดนเนี่ย
ปล่อย
เฮ้ยชี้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 
โอ้ยโดนเซโดยิง
โอ้แม่เจ้า
คุยไม่ได้สัตว์ ไม่หายหมดเลย จังไรที่ แล้วชอบใจ
ไหนมึงดูเลือดกูเด้งมึงดูเลือดกูเด้ง โอ้ดูดิ บ่อน้ำเคลื่อนที่
กระท่อมนรกแตกแล้ว
เพื่อนกูออกแก๊ง
กระท่อมนรก
ออกเงี้ยแล้วก็เข้าไปไหน
ก็บอกเลยไงว่า
อันนี้ออกแบบออกเลย
บอกแอดมินบอกว่าให้ทำบัตรคนบ้าอย่างวะ
เหมือนมึงเลิกกับแฟนออกแกงมาปุ๊บแป๊บเดียวเข้าไอ้เหี้ยแบบกูกินอาหารหมาแบบ
ไปกูขี้เกียจเข้าไปฟาร์มเนี่ย มันเหมือนเดิมกูก็เลยแบบ ออกเดือน
สอน
เอาบนนะเอาบน
ค่อยแบบกลับไปเล่นตอนที่แบบ กูอยากเล่นจริงๆตอนนี้กูติดวาโล
มันเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
อะไรก็ติด
เล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ทำไม
อยู่ไหนกันนะ
ติดไม่ได้อ่ะ
ตี15 วิอ่ะ
ไว้เหี้ย
ไม่กูคุยกับเขา
เอาคองก่อนไหมคองแล้วขึ้นถ้าขึ้นไม่ได้ เอาของก่อนปะ
ของกูช้าเพื่อน เร่งกูเลยไม่ได้ของ
มาเอาของมา
ไม่ได้เร่งหรอกไอ้
มันมีของด้วยเหรอ
ดีกว่าเรียน
นี่ดิ
เดี๋ยวทำกูได้กี่หมอ
เล่น hon นานยังครับ
ไปเลย
โอ้เล่นนานแล้วครับ ตั้งแต่
เมื่อวานครับ
กี่ปีวะ
มึงเล่นตาแรกไม่ใช่
กี่ปีแล้ววะ
ก็บอกอีกกด
ไม่มึงต้องบอกว่าเขาถามว่าเล่น hon นานยังครับมึงก็บอกว่านานแล้วครับเมื่อวานครับ
<laughs> ไม่อันนี้เล่นนานแล้วเพิ่งกลับมาเล่นครับเล่นจำไม่ได้แล้วน่าจะ10 ปีแล้วมั้ง10 ปีที่แล้วแล้ว10 ปีแล้วแล้วคืออะไรวะ
มันแก่ยังวะ
มันยังไม่แก่ hon
เล่นตั้งแต่10
ตั้งแต่เกมมันเปิดแรกๆอ่ะ
เจ็บ
เอาเฮียกูขายผิดกูน่าจะขายขวดโอ้ กูไปขาย
ยังไม่แก่แต่จะ25แล้ว
แรกกูยัง
ไปเล่นบนเล่นบน
อยู่เลย
เล่นตั้งแต่มันเปิดแรกๆนะครับ แต่ว่า
เปิดแรกๆไอ้อย่างแก่
นะแต่ปสองภาษาไอ้เหี้ยแก่
ไอ้เหี้ยอย่างแก่
เดี๋ยวไม่แก่
คิดว่าบอกต้นเลย
เออก็เล่นตั้งแต่มอต้นเลย แต่ว่าฝีมือตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อน มันไม่พิ้วเหมือนเมื่อก่อน
แต่ปากดีอยู่
เออปากดีเหมือนเดิมแต่ก็เพลาๆลงบ้าง
ตอนไหนดีเพื่อน
ตอนที่กูไปดูในคลิปที่มึงอัดไอ้เหี้ยอย่างตลกไอ้เหี้ยแล้วกัน
คลิปอะไรวะ
คลิปที่มึงอัด
ไอ้
ที่มึงชอบแอบถ่ายกูอะ
นินจาน่ะเออยังมีอยู่
แดมอะไรตั้งหลายตัวเหี้ย อย่างฮา ด่าหมดไม่สนลูกใครอะ
ระวัง
เดี๋ยวกูเปิดให้เอาเปล่าเดี๋ยวเปิดให้
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดดูแล้วเอาเข้าเพื่อนโดน
มึงไม่วาง อันนี้หรอเพื่อนแล้วมึงจะหนีกูทำไมหรอ
ชาโดยิงบ้านดิยิงบ้านดิ
ยิงบ้าน
ยิงบ้านเลยยิงบ้านเลย
ยิงเลยยิงเลย
มา
โดนทูบีไหมล่ะ
มัน3 ต่อ 4มาดิ
ออกไปดิไอ้เหี้ยกูจอยกลัวเหี้ย
ยิงอยู่ยิงอยู่เพื่อนใจเย็นยิงอยู่
เออยิงมาเร็วๆหน่อยดิ
กระท่อม
ใจร้อน
แตกแล้ว
โดนตีตายไหมเนี่ย โอ้โหว่าแล้วฉี่แม่งไอ้แตกเออ
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
เกลียดตัวละครนี้ว่ะ
ไอ้สัตว์เลยพี่บอกไม่กลัวไอ้เหี้ย
ไอ้ มันแรงพูดเลยกูเกลียด เออน่ะไอ้กดให้กูกดให้กูเดี๋ยวนี้
เอาให้ไปสองไอ้เหี้ย
กดให้แน่กดให้แน่ Apex อ่ะ เอออย่างนั้นแหละสวย